สวัสดีค่ะ ท่านผู้บริหารและพนักงานขององค์การสวนสัตว์ทุกท่านนะคะ เวลาที่คนเขาอยากจะมาเที่ยวสวนสัตว์เนี่ย สิ่งที่เขาต้องการกันก็คือ หนึ่ง ความสนุกสนานใช่ไหมคะ ได้มาเห็นสัตว์แปลกๆที่ไม่เคยรู้จัก ได้เห็นพฤติกรรมที่น่ารักของสัตว์ทำให้เขาเกิดความสุข และในขณะเดียวกันก็ควรที่จะได้รับความรู้ออกไปด้วยนะคะ อย่างเช่นในเรื่องของสัตว์ชนิดนี้ชื่อนี้แค่นี้มันยังไม่พอค่ะ มันก็ต้องมีเรื่องของรู้ว่าสัตว์พวกนี้เนี่ยถิ่นกำเนิดอยู่ที่ไหน มีอะไรที่เป็นอาหาร มีการขยายพันธุ์อย่างไร วงจรชีวิตเขาเป็นอย่างไร อะไรเหล่านี้นะคะ นี่ก็เป็นความรู้ที่เพิ่มขึ้นที่เขาจะได้รับกลับไปนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะได้มาก็เมื่อพนักงานในองค์การสวนสัตว์ทุกคนค่ะ ช่วยกันนะคะ ในเรื่องของการทำให้มันเกิดความรู้ ทำให้เกิดนวัตกรรมต่างๆขึ้นมานะคะ และนอกจากนี้เวลาเข้ามาในสวนสัตว์เนี่ยเรื่องของความสะอาด เรื่องของสุขภาพสัตว์อะไรพวกนี้มันก็เป็นสิ่งสำคัญ เรื่องพวกนี้มันก็มีนวัตกรรมที่จะทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาได้ มันจะทำให้คนที่เขามาสวนสัตว์แล้วเนี่ยเขาอยากที่จะกลับมาอีกนะคะ เพราะฉะนั้นช่วยกันนะคะ ในเรื่องของการทำให้เกิดการจัดการความรู้ ในเรื่องของการทำให้เกิดนวัตกรรม เพื่อที่สวนสัตว์เนี่ยจะกลายเป็นสถานที่ที่เมื่อมาแล้วก็อยากมาอีก หรือคนที่ไม่เคยมาก็อยากจะมาค่ะ ช่วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ จะคอยดูผลงานนะคะ สวัสดีค่ะ